ถ้าขนตามีน้อย ควรไปต่อขนตาแบบไหนดี จากประสบการณ์การต่อขนตามาแบบยาวนาน สิบ กว่าปีนะคะ อาจารย์ณัฐแนะนำนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ขนตามีน้อยแล้วอยากต่อขนตานะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้ต่อขนตาแบบที่ขนตาตัวเองรับน้ำหนักได้อ่ารับน้ำหนักได้ในที่นี้คืออะไรคะอาจารย์ ก่อนอื่นนะคะ เรามาสำรวจตัวเราเองก่อนนะคะว่าขนตาเรานะคะ บางมากน้อยแค่ไหนและนะคะความต้องการของตัวเองนะคะของแต่ละท่านที่ต้องการจะต่อขนตานะคะว่านะคะอยากจะได้ขนตาแบบบางแบบบางๆไม่หนาเกินไปหรือชอบแบบหนาๆจัดเต็มอ่านะคะสำรวจดูก่อนอ่าก่อนอื่นเลยนะคะถ้าขนตาถ้าคุณลูกค้านะคะชอบขนตาแบบบางๆอ่าไม่หนาเกินไปอาจารย์ก็แนะนำให้ต่อแบบเส้นต่อเส้นนะคะแต่การต่อแบบเส้นต่อเส้นต้องมาดูก่อนว่านะคะว่า ความหนาของเส้นขนตานั้นๆน่ะจะต้องหนาเท่าไหร่อ่ะถ้าขนตาจริงๆของเราไม่ได้หนาเกินไม่หนามากขนตาเป็นเส้นบางปกติ ความหนาของเส้นผ่าศูนย์กลางของขนตาที่จะเอามาต่อ ในขนตาจริงๆนะคะ อาจะต้องไม่หนามากความหนาของเส้นขนตาเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะถ้าต่อแบบเส้นต่อเส้นจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะถ้าคนที่ยังไม่รู้นะคะคนที่ไม่ใช่ช่างอาจจะงงๆนะคะแต่ถ้าเป็นคุณลูกค้านะคะฟังทำความเข้าใจตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะว่านะคะ ขนตาแบบเส้นต่อเส้นจะต้องเอาหนึ่งเส้นมาวางไว้หนึ่งเส้นของขนตาลูกค้าจริงถูกไหมคะถ้าขนตาจริงๆไม่หนา แนะนำเอาแบบกลางๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะไม่ต้องวิ่งไปถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ จะหนามากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเอากลางๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าขนตาเราไม่ได้หนามากคือแบบบางอ่ะจะว่ากลางไปก็จะ ถ้าเอากลางก็จะดูหนาอยู่อาจจะหนักเกินไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำลดลงไปจนอ่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ได้เลยส่วนนะคะท่านใดนะคะที่ชอบขนตาหนาๆจัดเต็มแต่ขนตาตัวเราเองมันบางมากนะคะอาอาจารย์แนะนำอย่างนี้นะคะสามารถต่อแบบวอลลุ่มได้อ่าเพราะว่าถ้าถ้าชอบหนาๆแล้วไปต่อเส้นต่อเส้นนะมันจะไม่หนาตามที่ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำให้ต่อแบบวอลลุ่มแต่การต่อแบบวอลลุ่มในที่นี้นะคะจะต้องต่อแบบวอลลุ่มที่นะคะไม่ใช่หนาเกินไปไม่ใช่เส้นเยอะเกินไปการต่อวอลลุ่มคือการเอาสองเส้นขึ้นไปสามเส้นขึ้นไปหรือสี่หรือห้าหรือหกหรือเจ็ดหรือแปดหรือเก้าหรือสิบเลยนะคะมาใส่บนขนตาหนึ่งเส้นของเราอ่านึกภาพตามไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าขนตาเราบางและไม่แข็งแรงอ่ามันบางเส้นน้อยมีน้อยและเส้นบางอ่านะคะ เส้นไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้ใช้นะคะอย่างน้อยๆแค่สองหรือสามเส้นเท่านั้นที่เอามาใส่ต่อหนึ่งเส้นของเรา ไม่งงนะคะและเส้นที่เอามาใส่สองหรือสามเส้นตรงนี้นะคะความหนาจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลนะคะความหนาก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นขนตานะคะ จะต้องไม่เกินนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลอ่าอาจจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ได้เท่านั้นพอนะคะ หนากว่านี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะจะทำให้ขนตาที่ ที่ขนตาของเราจริงๆรับน้ำหนักไม่ได้มันจะตกอ่าเวลาวางแล้วตกทำไมคะมาบังตา ลูกตาเราอยู่ตรงนี้อ่าขนตาอยู่ตรงนี้เวลาตกมันก็จะบังตาอ่านะไม่งงนะคะมันจะบังตา และทำให้ขนตาเส้นที่เราของเราจริงๆอ่ะอ่อนแอรับน้ำหนักไม่ได้แล้วก็จะหลุดผิดธรรมชาติอ่านะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนตาของเราด้วยนะคะถ้าอยากหนาๆจัดเต็มแบบเยอะๆเหมือนใส่ขนตาปลอมแบบนั้นนะคะมันเยอะเกินไปขนตาจริงเราจะรับน้ำหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นทำหนาได้แต่อย่าหนาเกินค่ะอ่านะคะหวังว่านะคะหลายท่านที่กำลังจะไปต่อขนตานะคะขนตาบางก็วันนี้มีคำตอบให้กันไปแล้วนะคะก็ฝากกันไว้ค่ะความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันนะคะหากท่านใดสนใจนะคะข้อมูลข่าวสารความรู้ดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามอาจารย์ณัฐได้ที่นะคะช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพและ Facebook Fanpage ของสถาบันอาจารย์นะคะนัตตี้คิ้วสามมิติฝากกันไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านต่อไปนะคะวันนี้ขอตัวไปกันค่ะ